คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณส้มแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุง ศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงและศรัทธาของเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสมแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองให้คุณสรินทีนามบำรุงให้คุณสลีลาศรีแสง และให้เด็กชายชาลีโจรนาบำรุงทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุษรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมและศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วได้เลยครับ
ตุชุกตาก็จะไหลไปสู่อารมณ์อื่น แต่เพราะมีกายยุชุกตาจิตตุชุกตาก็มุ่งสู่อารมณ์ที่เป็นกุศลทั้งจิตและ เจตสิก แต่เราไม่รู้ ว่าทำไมเราจึงชอบคิดแต่เรื่องถึง ทำไมเราจึงชอบเรื่องกุศล ทำไมเราจึงชอบทำบุญทำกุศล นะ ทำไมจึงใฝ่ต่อในทางกุศล กุศลคืออะไรฮะ อันนี้สำคัญนะฮะ เราพูดถึงกุศลแล้วก็ต้องรู้นะสิ่งที่ดีที่งาม นะให้ผลเป็นความสุข และก็มีผล นำสู่สุคติเทวโลกนั่นคือกุศลนะฮะ บางทีเราพูดรวม ทำบุญ ทำกุศล ทำบุญ ทำกุศล ก็เอาเป็นว่าเรื่องของการพูดนี่ บางทีมันต้องคู่กัน กินข้าวก็ต้องตามด้วยกินปลากันหรือยัง <laughs> กินข้าวกินปลากันหรือยัง นะกินน้ำกินท่ากันหรือยังทั้งท่าก็กินไม่ได้นะ <laughs> แต่เราก็ต้องพูดกินน้ำกินท่ากันหรือยัง <laughs> อาบน้ำอาบท่ากันหรือยัง <laughs> มันก็คู่กันอยู่ ฉะนั้นในความเป็นไป <laughs> มันก็มีคู่กันบ้างนะถ้อยคำในการพูดนะ ฉะนั้นใจของเรามุ่งสู่อารมณ์เป็นกุศล เพราะมีเจตสิก ปรุงแต่ง ทำให้จิตใจและเจตสิกที่เกิดร่วมกันนั้นมุ่งสู่อารมณ์ที่เป็นกุศล นั้นใจของคนเรานี่ มีสิ่งปรุงแต่งนะครับให้ใฝ่ต่ออารมณ์กุศล นี่คือเบื้องหลังของชีวิตเรา นะทำให้ต้องเกี่ยวโยงกับอารมณ์ที่เป็นกุศล กุศลทางกาย ก็มีสามกุศลทางวาจาก็มีสี่ กุศลทางใจก็มีสาม นะอันนี้เราเรียกกันว่ากุศล กรรมบท กุศลกรรมบท นะฮะ กุศลกรรมบทมี10กุศลกรรมบท10นี่แหละครับมีกายุชุกตา เป็นผู้กำกับอยู่จิตตุชุกตาเป็นผู้กำกับอยู่ ฝ่ายในทางกายที่เป็นกุศล ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดในกาม ฝ่ายในทางวาจาที่เป็นกุศล ไม่พูดปดโกหกหลอกลวงใคร ไม่พูดส่อเสียดใครไม่พูด คำหยาบต่อใครๆไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ นี่ทางวาจา ฝ่ายในทางกายจิตใจ ไม่เพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของใคร ไม่โกรธพยาบาทอาฆาตปองร้ายใคร ไม่มีความเห็นผิด ต้องมองให้ลึก ถ้าเราบอกว่ากุศล จบแค่นี้ มันมีความหมายน้อยนะครับ ถ้าเราศึกษาในจักรวรรดิสูตรแล้วเนี่ย ราชฤาษี สั่งให้พระโอรสเห็นไหม สั่งให้พระโอรส ถือธรรมะเป็นใหญ่ เคารพในธรรมะปฏิบัติในธรรมะ ถือธรรมะเป็นธงชัยยกธรรมะให้สูงสุด เราก็ไม่รู้ธรรมะมันคืออะไร อ่านแล้วก็ผ่านไปเลยก็ไม่เห็นน่าจะมีอะไรเห็นไหมครับ จึงต้องเจาะลึกลงไป โดยอาศัยคัมภีร์อรรถกถา ได้ชี้แจงไว้ ว่าให้ถือธรรมะเป็นใหญ่ พอพูดถึงถือธรรมะเป็นใหญ่แล้วก็คิดถึงคำว่าธรรมาธิปไตย โหยคุยกันจัง ประเทศชาติเราต้องถือธรรมาธิปไตย เอาธรรมะเป็นใหญ่ ฝ่ายนึงนะฮะ บอกว่าต้องเอาธรรมะเป็นใหญ่ อีกฝ่ายบอกถ้าเอาธรรมะเป็นใหญ่เลือดจะท่วมท้องช้าง <laughs> กลัวจังเลย <laughs> ตอนนี้ เราก็ไม่ได้ขุดให้ลึกลงไป ว่าธรรมาธิปไตยที่ถือว่าธรรมะเป็นใหญ่มันคืออะไร ถ้าไม่มาเรียนในจักรวรรดิสูตรถ้าไม่ไปอ่านในอรรถกถาช่วยอธิบายไว้ คำว่าธรรมะนั่นคืออะไรก็ไม่รู้เอาซะจริงๆนะ แม้เรียนวันนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าไม่เจาะลงไปนะ ไม่เจาะลงไปว่ากายุชุกตา เจตสิก ไปประกอบปรุงแต่งทำให้จิตเนี่ยมุ่งตรงต่ออารมณ์ที่เป็นกุศล กุศลคืออะไร กุศลแปลว่าดีแปลว่างาม มีผลเป็นความสุขนำไปสู่สุคติเทวโลกจบ นะฮะ พอไหมฮะ ไม่พอหรอก ไม่ทำไมถึงไม่พอเพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย นะฮะลาดลุ่มแล้วก็ลึก จะ เปรียบเหมือนมหาสมุทรคำสอนพุทธเจ้านะเปรียบเหมือนมหาสมุทร ลาดลุ่มแล้วก็ลึก หน้าที่ลาดก็เป็นที่อยู่อาศัยของปลาเล็กปลาน้อย ปลาใหญ่มาอาศัยไม่ได้เกยตื้น <laughs> ใช่ไหม เคยได้ยินข่าวไหม <laughs> ปลาวาฬเกยตื้น ใหญ่ก็ใหญ่แต่ถ้าเจอตื้นก็ไปไม่รอดเหมือนกัน <laughs> ไปไม่รอดเหมือนกัน เกยตื้นเหมือนกัน อันนั้นที่ตื้นก็เหมาะสำหรับปลาตัวเล็กๆนะ ที่ลึกก็เหมาะสำหรับปลาตัวใหญ่ๆนะปลาตัวใหญ่ๆใหญ่ที่สุดยาวถึง16 โยชน์อย่างเงี้ย <laughs> โอ้เหลือเชื่อเห็นไหม พระบางองค์ ถึงก็บอกว่าพระไตรปิฎกเชื่อไม่ได้ นะฮะ เชื่อได้แค่ 40% เชื่อไม่ได้สัก 60% นะบางท่านไปพูดเชื่อได้แค่ 10% นอกนั้นต้องเผาทิ้ง ปลาอะไรยาวตั้ง16 โยชน์เขางั้น เห็นไหม อันนั้นไม่ใช่ธรรมาธิปไตยหรอกนะ เป็นอัตตาธิปไตย แต่ธรรมาธิปไตยนั้นเอาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นใหญ่ ฉะนั้นคำว่ากุศลเนี่ย เราจะมาบอกว่า ความดีความงามเหตุให้เกิดความสุข เหตุให้เกิดในสุคติเทวโลกนะฮะ ไม่พอหรอก นะฮะ ไม่พอ ไม่พอสำหรับคนที่มีเชือกยาว <laughs> ผมพูดอยู่เสมอใช่ไหมฮะ อรรถกถาอาจารย์ชี้แจง คนอยากรู้น้ำในมหาสมุทร ก็เอาเชือกไปยัง เอาเชือกไปยังรู้นะฮะ เอาเชือกไปยัง คนถือเชือกสั้นหย่อนลงแค่นี้เองน้ำมหาสมุทร คนมีเชือกยาว คนมีเชือกยาว ก็บอกโอ้โหมันสุดอย่างลึกนะได้มากมายไม่พอจะยัง แท้ที่จริงน้ำมหาสมุทรนะ ลึกถึงเท่าไหร่ครับ 84,000 โยชน์ อันถือเชือกไปสั้นอย่างแค่นี้เองใช่ไหมถือเชือกไปโอ้ลึก แต่คำว่าลึกก็ยังไม่ถึงปัญญาที่พระพุทธเจ้ายัง นั้นเชือกที่ยังในมหาสมุทรเนี่ย ยังไม่เท่ากับปัญญาของพระพุทธเจ้ายัง เพราะพระพุทธเจ้ายังรู้ถึง 84,000 โยชน์ นั่นกุศลเราจะมาเรียนกันแค่ เป็นความดีเป็นความงามไม่พอหรอกครับ ไม่พอ การกุศลจะต้องเรียนให้ลึกลงไปอีก เพื่ออะไรครับเพื่อประโยชน์ กุศลนี่มีผลมาก มีผลมากตรงไหนครับ เรียนเมื่อวานแล้วนะฮะ มีผลมากตรงที่ ลองบอกให้ชื่นใจหน่อยเนี่ย มีบางท่านเปิดตำราเลยว่าให้เมื่อวานออกมาไหม <laughs> มีผลมากเพราะสมาทาน แล้วปฏิบัติ สมาทานแล้วไม่ปฏิบัติ ไม่มีผลมากนะฮะ กุศลมีผลมากตรงที่สมาทานแล้วก็ปฏิบัติ แถมยังมีการปฏิบัติที่ยิ่งหย่อนกว่ากันอีกนะครับสมาทานแล้วเนี่ยยังมีการปฏิบัติที่ยิ่งหย่อนกว่ากัน ฉะนั้น มีผลมาก นะฮะผลมากก็มีมากน้อยกว่ากันอีกต่างหากนะครับ ฉะนั้นเบื้องต้นขอให้เราเข้าใจคำว่ากุศล ไหนๆพูดถึงแล้วเนี่ย เพราะเมื่อวานนี้เรียน จักรวรรดิสูตร ก็เลยต้องเอาเมื่อวานนี้ เมื่อวานวันอะไรครับ วันเสาร์วันเสาร์กับวันอาทิตย์ใครเป็นพี่เป็นน้องฮะ เอาบางคนไม่เคยคิดเลยนะเอาใช่ไหม วันอาทิตย์เป็นน้องนะฮะ เมื่อเป็นน้องก็ต้องอาศัยพี่สิใช่ไหมครับ ต้องอิงอาศัยกันใช่ไหมล่ะพี่ก็ต้องสอนน้อง น้องไม่รู้ก็ต้องถามพี่ ต้องอิงอาศัยกัน ฉะนั้นเมื่อวานนี้เรียน เรื่องจักรวรรดิสูตรก็เสมือนหนึ่งเป็นพี่วันนี้ใช่ไหม วันนี้เรียนเรื่องกุศล เมื่อวานเรียนรู้เรื่อง กุศลที่มีผลมาก มีอานิสงส์มากเพราะสมาทาน และก็ปฏิบัติ ใช่ไหม ง่ายๆนะฮะ สมาทานแล้วก็ปฏิบัติเราก็มองเห็นทันทีว่าถ้าสมาทานแล้วไม่ปฏิบัติ มีไหมครับ มีครับ ท่านทั้งหลาย พระให้ศีล เราสมาทานศีลใช่ไหมฮะ ขอซะก่อนใช่ไหม มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิอาจามะ เดี๋ยวนี้เขาไม่เอาวิสุงวิสุงแล้วนะ มายังพันเตติสรเนนะสหปัญจะแล้ว พยายามตัดทิ้งกันไปเรื่อยๆอีกหน่อยก็มายังปันเตปัญจะเลย สหไม่ต้องแล้ว นั่นคือขอนะ ขอเอาพระให้ นะให้เราก็สมาทานคือ สมาทานก็คือยอมรับว่าจะปฏิบัติตาม คำสมาทานมีอยู่ตรงไหนครับ เอาไม่ได้สังเกตอีกเหมือนกันนะ คำสมาทานตรงไหนครับ ปานาติปาตาแปลว่าฆ่าสัตว์ เวรมณีแปลว่าเว้น สิกขาก็คือต้องเรียนให้รู้เหตุรู้ผล นะฮะ ปะทังก็แปลว่าบท ปทานิ สมาธิยามิสมาธินี่สมาธิยามิคือขอสมาทานบทนี้ ข้าพเจ้าขอสมาทานบท เว้นจากการฆ่าสัตว์ นั่นแสดงว่า ศีลห้ามีสมาทานเท่าไหร่คะ อุตส่าห์ยกมือให้แล้วไม่ตอบก็แย่แล้ว <laughs> ศีลห้าก็มีคำว่าสมาทานห้าใช่ไหมฮะ เพราะนั้นสมาทานแล้วไม่ปฏิบัติ อ๋อมันก็ไม่มีผลไม่มีอานิสงส์นะ นี่ฮะ ไม่เรียนก็ไม่รู้ใช่ไหม ไม่ดูก็ ไม่เห็น <laughs> ไม่ทำก็ไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นนะเพราะนั้นศีลห้ามีสมาทานอยู่ห้า แต่นั้นอานิสงส์มากอยู่ที่สมาทานแล้วปฏิบัติ ในอรรถกถาแปลมาว่าสมาทานประพฤติ เราต้องเติมสมาทานแล้วก็ปฏิบัติเพราะประพฤติแปลว่าทำตาม <laughs> สมาทานแล้วก็ทำตามที่สมาทานมีผลมากมีอานิสงส์มากนะฮะ เพราะนั้น สมาทานและไม่ปฏิบัติมีไหม มี สมาทานและไม่รู้สมาทานมีไหมเยอะเลย <laughs> เยอะเลยนะฮะ เพราะฉะนั้น ขอให้เราได้เข้าใจนะครับนะฮะ ว่า เราว่าตามพระ พระว่าปาณาติปาตาวะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พระคุณเจ้าไม่ได้แปลให้ เราต้องเรียนแปลซะเองเพื่อที่จะได้รู้ว่าข้าพเจ้านะขอสมาทาน เว้นจากการฆ่าสัตว์ใช่ไหม ตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องทำตามที่พระให้ หนึ่งเว้น สองเรียนให้รู้เหตุผล สามบทนี้ที่จะต้องศึกษาให้เข้าใจสี่จะต้องปฏิบัติตามนะฮะนี่ศีลข้อที่หนึ่งนะฮะ มีความสำคัญถึงสี่ประการ เว้นด้วยศึกษาด้วย นะฮะบทนี้จะต้องศึกษาด้วยแล้วก็จะต้องปฏิบัติตามด้วยสี่ประการนี้นะ เนี่ยฮะ ดังนั้นเราว่าตาม และไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรนั่นคือ ว่าตามอย่างเดียว ไม่ได้สมาทาน และก็ไม่ได้เว้น อย่างเนี้ย จะมีมากที่สุด พระว่าจบเราก็จบด้วย ใช่ไหม จบแบบรู้หรือไม่รู้ มันมีสองอย่างนะ จบแบบรู้ กับจบแบบไม่รู้ <laughs> นั่นหน้าที่ของเราเนี่ย นะฮะ จะต้องว่าตามด้วยแล้วก็รู้ด้วย นะฮะ ผมจึงต้องเอาใหม่ เอาใหม่ก็คือ ทำแผ่นแจก วันนี้ครับเอาวันเดียวก่อน นะบางคนกลัวหลายวัน <laughs> กลัวหลายวัน <laughs> เอาวันเดียวก่อน วันนี้ข้าพเจ้าขอเว้นจากการฆ่าสัตว์นะวันเดียวก่อนนะฮะพอเรื่องขึ้นวันนี้อีก <laughs> วันนี้อีกเอาทีละวัน <laughs> วันต่อวันภาษาอังกฤษเขาว่าอะไร วัน by วัน <laughs> เอาวันต่อวันใช่ไหม พอจบวัน รุ่งเช้ามาวันนี้ข้าพเจ้าขอเว้นจากการฆ่าสัตว์ นะนี่แหละเป็นศีลตรงนี้ เป็นศีลอยู่ที่ขอเว้น นะขอเว้นจากการฆ่าสัตว์วันนี้ขอเว้นจากการฆ่าสัตว์วันนี้ขอเว้นจากการอันนี้คือสมาทาน นะฮะ ตอนนี้ในศีลเนี่ยไม่ใช่สมาทานอย่างเดียวครับ เนี่ยฝากความสำคัญไว้ ในศีลมีความสมาทานด้วย ต้องเรียนด้วย สิกขานะ สิกขานะท่านทั้งหลายครับ ศีลห้าข้อเนี่ยผมเชื่อมั่นว่า เรายังไม่จบเลยสักข้อก็ได้ นี่ไม่ได้ดูถูกนะ หรือดูถูก ดูถูกก็แสดงว่าไม่ผิดใช่ไหม <laughs> ดูถูกก็แสดงว่าดูไม่ผิดนะ <laughs> ใช่ไหม อันนี้แสดงผมดูถูกใช่ไหม <laughs> ดูถูกว่าเราไม่รู้จริงๆ เราเนี่ยไม่รู้จริง สิกขาเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าให้เรียนรู้เหตุผล เหตุผลที่ต้องเว้นจากการฆ่าสัตว์เนี่ย จะต้องเรียนรู้เหตุผลนะ เนี่ย ปาณาติปาตานี่คือฆ่าสัตว์ เวรมณีเว้น ปาณาติปาตาเวรมณีก็แปลว่าเว้นจากการฆ่าสัตว์ สิกขา สิกขานี่เพราะรู้เหตุผลนะ ควรรู้เหตุผลควรศึกษาหาเหตุผลควรเข้าใจเหตุผล นะฮะปะทังนี่ก็แปลว่าบท แปลว่าบทที่จะต้องเรียนรู้บทที่จะต้องศึกษาบทที่จะต้องเว้น สมาธิยามิคือสมาทาน คือยอมรับสมาทานนี่แปลว่ายอมรับ ยอมรับว่าจะศึกษายอมรับว่าจะเว้นยอมรับว่าจะต้องเรียนศึกษาหาเหตุผลด้วย ฉะนั้นห้าข้อเนี่ย ผมว่าผมดูถูกนะ ดูถูกว่าเราท่านทั้งหลาย ยังไม่รู้เหตุผล อาจจะรู้เหตุผลบางข้อ หรืออาจจะไม่รู้เหตุผลเลยสักข้อหนึ่งก็ได้ รับไว้ก่อนนะฮะ ใช่ไหม รับไว้ก่อน ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเนี่ย มีอริยทรัพย์อันประเสริฐ ที่พระพุทธเจ้ามอบให้ ใส่กล่องมาชุดละ5บ้างชุดละ8บ้างชุดละ10บ้างนะใส่กล่องไว้ให้เลยนะฮะ รับปั๊บ เก็บเลยนะฮะ ไม่ได้เปิดดูเลยนะฮะ ไม่เปิดดูเลยนะฮะ ว่า5ข้อเนี่ย มีอะไรบ้าง ที่เป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐเลยนะฮะ เป็นมรดกอันประเสริฐนะฮะ รับแล้วไม่เคยเปิดดูเลย เมื่อไม่เคยเปิดดูจะรู้ไหมครับว่าของดีหรือไม่ดี นี่ครับ ไม่เคยเปิดดูเลย รับแล้วไม่เคยเปิดดูเลยรับเลยวางชะเง้อต่อ ใครว่าอะไรดีเขาบอกชูชกดี อันนี้ไว้ก่อนเอาชูชกอีก <laughs> ถามว่าชูชกกับศีลห้าใครดีกว่ากัน แน่ใจนะฮะ <laughs> มีคนตอบว่าศีลห้าดีกว่า นะแต่คนทั้งหลายแห่ไปซื้อชูชกกันนะฮะ เอามากราบมาไหว้ แห่ไปซื้ออะไรตอนมาอีกเยอะมากราบมาไหว้ ชวนสมาธิห้าไม่เอาหรอกกลัวรักษาไม่ได้ โอ้ กลัวรักษาไม่ได้ถ้ารักษาไม่ได้แล้วกลัวเป็นบาป จริงไหม คนส่วนมากเข้าใจกันอย่างนี้ อันคนทุกวันนี้ขอโทษใช้คำว่าคนทุกวันนี้นะฮะ ผมก็คนคงไม่ผิดเลยนะ <laughs> นะฮะ ไม่รู้มากขึ้น แล้วนิยมความไม่รู้เนี่ยมากขึ้น ยกย่องความไม่รู้เนี่ยมากขึ้น นิยมการทำบาปมากขึ้น
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการ ตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณส้มแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงและศรัทธาของเด็กชายชาลีโจนาบำรุงรับผิดชอบภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและก็คืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุษรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมและศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณส้มแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองคุณสลินทีนาบำรุงคุณสลีลาศรีแสงและเด็กชายชาลีโจนาบำรุงพร้อมทั้งท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณ หา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง